สืบ นาคะเสถียร เป็นนักอนุรักษ์และนักวิชาการด้านทรัพยากรธรรมชาติ ของชาวไทย มีชื่อเสียงจากการพยายามปกป้องแก่งเชี่ยวหลานและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง และฆ่าตัวตายเพื่อเรียกร้องให้สังคมเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สืบได้ทำงานทางวิชาการอันเป็นที่รักของเขาอย่างเต็มที่ จึงผูกพันกับสัตว์และป่า งานวิจัยเริ่มแรกว่าด้วยจำนวน ชนิด พฤติกรรม และการทำรังของนก สืบยังริเริ่มใช้เครื่องมือทันสมัยบันทึกการวิจัย เช่น กล้องวีดิทัศน์ กล้องถ่ายภาพ การสเก็ตภาพ ข้อมูลของสืบกลายเป็นผลงานวิจัย ข้อมูลของสืบกลายเป็นผลงานวิจัยสัตว์ป่าชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งในภายหลัง เช่น สไลด์ภาพสัตว์หายาก กับทั้งวีดิทัศน์ความเป็นอยู่ของสัตว์ป่า และการทำลายป่าในประเทศไทยที่สืบผลิตขึ้นเองทั้งหมด วันที่ 1 กันยายนของทุกปี เป็นวันสืบ นาคะเสถียร